สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภูมิศาสตร์น่ารู้นะคะ ในส่วนนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ของประเทศไทยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบถึง ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังของการเรียนหน่วยภูมิศาสตร์ไทยกันนะคะ 1. เราจะต้องสามารถอธิบายลักษณะภูมิศาสตร์ทางกายภาพของประเทศไทยได้ 2. สามารถบอกความสัมพันธ์ระหว่างปรากฏการณ์ทางธรรมชาติกับการดำเนินชีวิตได้ 3. สามารถใช้แผนที่และเครื่องมือภูมิศาสตร์ได้อย่างเหมาะสม 4. วิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางกายภาพ วัฒนธรรม และกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และลักษณะวัฒนธรรมท้องถิ่นได้ 5. วิเคราะห์ศักยภาพของชุมชนท้องถิ่นเพื่อเชื่อมโยงเข้าสู่อาชีพได้ ก็นี่เป็นผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ ว่าวันนี้นักเรียนเรียนไปแล้วจะต้องทราบอะไรบ้าง ทำอะไรได้บ้าง ประมาณนี้นะคะ มาเลยค่ะ หน้าแรกนะคะ เราจะเห็นภาพทุ่งนาอันกว้างใหญ่ มีต้นตาลมากมายอยู่กลางทุ่งนา รอบๆทุ่งนามีทั้งบ้านเรือนโรงงาน นะคะ เป็นสภาพแวดล้อม ในภาพเขาบอกว่าลักษณะทางกายภาพส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของนักเรียนอย่างไร ภาพนี้ให้นักศึกษาลองคิดตามนะคะ ว่าลักษณะทางกายภาพส่งผลอย่างไรบ้างต่อการดำเนินชีวิตของนักศึกษา ให้ดูจากภาพนะคะ ถ้าสมมุติว่านักศึกษาอยู่ตรงนั้น นักศึกษาจะ คิดว่าส่งผลอย่างไรบ้าง ลองคิดตามดูนะคะ โอเคนะคะสำหรับหน้าถัดไปค่ะ เป็นส่วนของแผนที่ ในภาพจะเป็นแผนที่ประเทศไทยนะคะ มีหมุดปักไว้ในแต่ละที่ค่ะ ส่วน ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นชื่อจังหวัด เขาบอกว่าจังหวัดต่อไปนี้อยู่บริเวณใดในแผนที่นะคะ 1. จังหวัดราชบุรี 2. จังหวัดชลบุรี 3. จังหวัดเชียงใหม่ 4. จังหวัดนครศรีธรรมราช 5. จังหวัดนครสวรรค์ 6. จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ให้นักเรียนลองคิดตามนะคะ อันนี้เป็นการฝึกคิดก่อนเข้าสู่บทเรียนค่ะ ง่ายมากเลยลองคิดตามดูนะคะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพเกี่ยวกับรูปถ่ายทางอากาศ เขาบอกว่ารูปถ่ายที่ได้จากอากาศยานถ่ายลงมาในแนวดิ่งหรือแนวเฉียงกับพื้นโลก ในภาพจะมีหมุดปักไว้ 3 จุด สังเกตดูนะคะ จุดแรกพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม แม่น้ำจึงมีการทำเกษตรกรรม เป็นบริเวณกว้าง ก็จะมีหมุด ปักนะคะ ในหมุดนั้นเราจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนทุ่งนาถูกไหม แล้วก็หมุดจุดที่2จะเป็นแม่น้ำไหลคดเคี้ยวไปตามพื้นที่เหมาะสม ต่อการตั้งถิ่นฐานและการทำเกษตรกรรมเห็นไหม ในหมุดนั้นจะเป็นรูปแม่น้ำลำคลองที่ไหลมาจากหลายๆส่วนแล้วมารวมตัวกันนะคะ ส่วนจุดที่3จะเป็นแหล่งชุมชนตั้งอยู่อย่างหนาแน่นบริเวณสองฝั่งริมแม่น้ำเห็นไหมคะ ในภาพจะเป็น รูป ชุมชน บ้านเรือน หรืออาจจะเป็น อุตสาหกรรมโรงงานอะไรต่างๆนะคะ เขามีถิ่นฐานที่ตั้งอยู่ระนาบ สองฝั่งแม่น้ำ เพราะอะไร เพราะว่าแม่น้ำเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตถูกไหม แม่น้ำสามารถทำได้ทั้งโรงงานบ้างแหละ เกษตรกรรมบ้างแหละ แล้วก็ยังใช้ในชีวิตประจำวันด้วยใช่ไหมคะ ในภาพนี้นะคะเป็นภาพจากดาวเทียม เขาบอกว่าภาพที่บันทึกจากดาวเทียมแล้วส่งสัญญาณ มายังพื้นโลกนะคะ สังเกตได้เลยว่าเมื่อกี้เป็นภาพถ่ายจากอากาศ และตอนนี้เป็นภาพจากดาวเทียม ภาพถ่ายจากอากาศจะ มีบริเวณที่ แคบกว่า แล้วก็มองได้ชัดกว่า ภาพจากดาวเทียมจะเห็นเป็นบริเวณกว้างๆ มองได้ เพียงสังเกตว่าอันนี้คือบ้านคน อันนี้คือภูเขานะ ต้นไม้นะ ทะเลนะ อะไรประมาณนี้ เราจะไม่สามารถลงลึกได้ว่าคืออันนี้คือ ทุ่งนานะ อันนี้คือ โรงงานนะ หรือว่าอันนี้คือโรงเรียนนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ เราไม่สามารถสังเกตได้ชัดขนาดนั้น เหมือนในภาพก็จะมีหมุดอยู่3จุดเหมือนกัน เขาบอกว่าแหล่งชุมชนตั้งอยู่ใกล้แหล่งน้ำเพื่อความสะดวกในการนำน้ำมาใช้ประโยชน์ 2. บริเวณที่ราบใกล้แหล่งน้ำเป็นพื้นที่ทำเกษตรกรรม 3. แหล่งน้ำขนาดใหญ่เป็นแหล่งน้ำทำประมงและใช้ในการเพาะปลูก นะคะ จากภาพนะคะ ลองสังเกตดูนะ เด็กๆลองสังเกตดูจากภาพนะคะ จะได้อะไรเยอะแยะมากมายเลย ส่วนของหน้านี้นะคะจะเป็นลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในพอยต์ในภาพอะค่ะจะเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยแล้วมี ตัวโยงเส้นออกมาแล้วก็อธิบายถึงลักษณะทางกายภาพแบบคร่าวๆนะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง 1 คือเป็นภูเขาสูงสลับกับหุบเขาและที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดเล็ก 2 เป็นภูเขาสูงสลับกับที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดเล็กและมี ที่ราบชายฝั่งทะเล 3 เป็นคาบสมุทรมีชายฝั่งทะเลขนาบอยู่ ทั้งสองด้าน 4 เป็นที่ราบแอ่งกระทะ 5 เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่ 6 เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำและเป็นที่ราบชายฝั่งทะเล อันนี้คือลักษณะทางกายภาพเพียงคร่าวๆเท่านั้น เดี๋ยวครูจะมีย่อยให้ดูอีกนะคะ ในหน้าถัดไป มาค่ะ หน้านี้เป็นลักษณะทางกายภาพของภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือเป็นภูเขาสูงสลับกับหุบเขาและเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดเล็ก เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำหลายสายนะคะ จากภาพเป็นแผนที่ที่เขา ตัดส่วนของภาคเหนือมา แล้วก็โยงเส้นออกเป็นสถานที่ต่างๆ รวมทั้งสภาพอากาศของภาคเหนือนะคะ ในภาพเป็นดอยอินทนนท์ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของประเทศไทย สูง 2,565 เมตร อะไรประมาณนี้ ต่อไปเป็นภูชี้ฟ้ามีลักษณะเป็นหน้าผา ปลายแหลมชี้ขึ้นบนฟ้า 3 เป็นกวานพะเยา ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ 4 เป็นสภาพอากาศหนาวเย็นจึงปลูกพืชเมืองหนาวเช่นกะหล่ำปีสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นลักษณะเพียงคร่าวๆเท่านั้นของภาคเหนือนะคะ อันนี้เป็นลักษณะทางกายภาพของภาคกลางค่ะ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำกว้างใหญ่ ขอบของภาคเป็นทิวเขาและ ที่สูงต่อเนื่องมาจากภาคเหนือและ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นส่วนย่อยของแผนที่ในส่วนของภาคกลางเนาะ ก็จะมีส่วนโยงออกไปเป็น3ประเด็นด้วยกันก็คือลานหินปุ่มเกิดจากการสึกกร่อนของหินและอิทธิพลจากลมและฝน 2 คือบึงบรเพ็ดเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย 3 คือแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแม่น้ำสายหลักของภาคกลางเกิดจากแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านไหลมารวมกัน ใครรู้บ้างแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านน่ะไหลมาจากภาคไหน ฟังจากชื่อก็น่าจะรู้แล้วมั้ง ลองเดาดูนะคะ ค่ะ หน้านี้เป็นส่วนของลักษณะทางกายภาพของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ เป็นที่ราบสูงบริเวณตอนกลางเป็นแอ่งกระทะ มีขอบสูงชันตามแนวทิวเขา จากแผนที่ส่วนย่อยของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เขาโยงออกมาเป็น4ที่ด้วยกัน 1 คือภูกระดึงเป็นภูเขาหินทรายยอดตัดจุดสูงสุดอยู่บริเวณ คอกเมย สูง 1,316 เมตร 2 เป็นมอหินขาวเป็นกลุ่มหินทรายสีขาวตั้งเรียงกันเกิดจากการแตกหักกัดเซาะ 3 เป็นหนองหานเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ 4 เป็น 3,000 โบกเป็นแก่งหิน เว้าแหว่งใต้แม่น้ำโขงปรากฏขึ้นในช่วงน้ำแห้งน้ำแล้ง ก็คือน้ำแห้งนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือภาคอีสานนะเด็กๆ โอเคไหม เราสามารถเรียกได้2ชื่อด้วยกัน ค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็น ลักษณะทางกายภาพของภาคตะวันออก มีทิวเขาและ ที่สูงอยู่ทางตอนกลาง มีเนินเขาที่ดอนบางส่วนเป็นที่ราบสลับกับเนินเขาคล้ายลูกฟูก จากส่วนย่อยแผนที่ส่วนย่อยนะคะของภาคตะวันออกเขาแยกออกมาเป็น4ส่วนคือ 1. พัทยาเมืองชายฝั่งทะเลอ่าวไทย 2. ทุ่งโปรงทองเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศของป่าชายเลน 3. ละลุเป็นสถานที่ที่เกิดจากฝนกัดเซาะการพังทลายของดิน 4. เป็นเกาะช้างใหญ่อันดับ2รองจากเกาะภูเก็ตและก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของภาคตะวันออกด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนนี้เป็นลักษณะทางกายภาพของภาคตะวันตกนะคะ ทิวเขาต่อเนื่องมาจากภาคเหนือมีที่ราบลุ่ม แม่น้ำและที่ราบชายฝั่งทะเลนะคะ จากแผนที่ส่วนย่อยนะคะ เขาแยกออกมาเป็น4ส่วนคือสะพาน ข้ามแม่น้ำแคว เป็นสะพานที่สร้างตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ส่วนที่2เป็นเขื่อนศรีนครินทร์สร้างขึ้นบนแม่น้ำแควใหญ่ เป็นเขื่อนอเนกประสงค์ 3 คือน้ำตก ทีลอซู เป็นน้ำตกขนาดใหญ่สูงประมาณ 300 เมตร ในเขตทิวเขา ถนนธงชัย 4 คืออุทยานแห่งชาติเขา300ยอด เป็นภูเขาหินปูน ริมฝั่งทะเลและมีที่ราบน้ำท่วมขังตลอดปีค่ะ จากที่พูดมาก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของภาคตะวันตกทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนของภาคใต้นะคะ ภาคใต้เป็นแบบคาบสมุทรมีทิวเขาสูงอยู่ตรงกลาง และมีที่ราบชายฝั่งทะเลขนาบอยู่ทั้งสองด้านนะคะ จากแผนที่ของภาคใต้ที่เราเห็นนะคะ เขาแยกออกมาเป็น4ส่วน ส่วนแรกนะคะก็คือเกาะปันหยี มีหมู่บ้านตั้งเรียงรายบนทะเล 2 คือเกาะปอดะ มีหาดทรายลายล้อม 3 ด้าน ยกเว้นด้านตะวันตกเป็นหน้าผาสูงชัน 3 คือเขื่อนรัชประภา มีภูเขาหินปูนรูปร่างแปลกตาถูกเรียกว่ากุ้ยหลินเมืองไทย 4 คือทะเลสาบสงขลา เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีทางออกสู่ทะเลอ่าวไทย จากที่ครูพูดมาก็คือสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของภาคใต้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับข้อมูลที่ครูพูดมาตั้งแต่ต้นจนถึงหน้านี้นะคะ ครูได้รับข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ก็เป็นเอกสารประกอบการเรียนการสอนนะคะ ที่เขาจัดทำไว้แล้ว แล้วครูก็นำมาบรรยายในแบบของครู ครูก็จะมีในส่วนถัดไปนะให้นักเรียนติดตามด้วยนะคะ ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอชมในส่วนถัดไปนะคะ